ถ้าจะออกข้อสอบได้นะครับ ก็จะออกข้อสอบแบบ ลักษณะการแพร่กระจายคลื่นของสายอากาศนะครับ เพราะว่าคือจริงๆอ่ะอิเล็กทรอนิกส์อ่ะมัน พันกันไปหมดนะครับ เดี๋ยวจะเรียนวิชาสายอากาศ เดี๋ยวก็เรียนวิชาวิทยุ FM เดี๋ยวก็ Datacom เดี๋ยวก็คอมอะไรเงี้ยมันรวมกันไปหมดนะครับ พอดีถ้าเราพูดถึงเรื่องของ FM AM เนี่ยยังไงมันก็ต้องมีตัวสายอากาศแล้วนะครับ สายอากาศโอมินะโอมิก็คือ ลักษณะคลื่นออกไปใกล้เคียงในทุกทิศทางก็คือเป็นแบบบูมนะครับ เหมือนลูกบอลนะครับ ส่วน สายอากาศแบบทิศทาง direction ก็คือให้อยากไปทางทิศไหนก็กำหนดให้ไปในทิศทางนั้นนะครับ สายอากาศเนี่ยครับโอมิก็ยิงออกไปนะครับ สายอากาศแบบ isotropic แบบ half wave half wave ก็แบบเขาเรียกว่าบางทีก็เรียกแบบ dipole นะครับ แบบ lambda ส่วน2อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้แบบ dipole เนาะนะครับ dipole อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะเจาะลึกในวิชาสายอากาศอีกรอบนึงนะครับ อันนี้แบบ direction นะครับ สมัยก่อนเนาะเสาทีวีนะครับ เสาทีวีมันจะเป็นแบบ direction นะครับ สายอากาศแบบยากิ <coughs> dipole ข้างละ1/4 lambda reflector ยาวกว่า1/4 lambda เล็กน้อย director dipole reflector นะครับ director เนี่ย1/4นะครับ reflector เนี่ยยาวกว่า ส่วน ก็คือ reflector ยาวสุดนะครับ dipole น้อยลงก็คือสั้นลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าสั้นลงทีละ1/4ยากิก็คือแบบ direction นี่แหละครับ ยากิ <coughs> อันนี้ lambda เราทราบดีเนาะนะครับ อันนี้เป็นความเร็วของ คลื่นแสงใช่ไหม <coughs> หรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ lambda นะครับ v เท่ากับ f lambda เนาะตามสูตรนะครับ ที่เราเคยเรียน v ก็คือความเร็วแสงหรือว่าความเร็ว คลื่นแม่เหล็กนี่แหละนะครับ lambda ก็คือความยาวคลื่นมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ สายนำสัญญาณ อันนี้เป็นแบบ coaxial ใช่ไหม นะครับ แบบ coaxial อันนี้สายถักนี่คือเพื่อป้องกัน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหมนะครับ สนามแม่เหล็กไฟฟ้า อันนี้ ไม่มีออกหรอกนะครับ แต่ว่าให้เรียนรู้ไว้ โอเคเนาะกล่าวโดยสรุปก็พวกวิทยุ AM FM เครื่องส่งนะครับ ความถี่ IF อะไรต่างๆนะครับ ย่านความถี่นะครับ สายอากาศ นะครับ มอดแบบใดนะครับ ความถี่ IF ของ AM เท่าไหร่ของ FM เท่าไหร่ นะครับ อะไรพวกนี้นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับตัววิทยุ FM AM เนาะนะครับ ไม่มีลึกถึงตัวสมการไม่มีออกนะครับ ออกประมาณนี้นะครับใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหม อันนี้ก็จะแบ่งวิดีโอเป็น2 part เนาะนะครับ เดี๋ยวจะลงไว้เลยนะครับ กล้องเข้ามาไม่เป็นไรเดี๋ยวอัดวิดีโอไว้แล้วแหละนะครับ ตามวิดีโอนะครับ วันนี้สบายๆนะครับ เป็นเรื่องการเรียนรู้ทฤษฎีเล็กน้อยนะครับ แล้วก็การคำนวณ ตัวของระยะห่างของตัว line of sight นิดหน่อยนะครับ โอเคเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้คงเพียงพอแต่เท่านี้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคเด็กๆเจอกัน
สวัสดีครับพี่มด
สวัสดี ปวดท้องมาก